DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เมื่อโลกต้องเปลี่ยน การหมุนเวียนคือคำตอบ ฟังมุมมองของนักออกแบบสัญชาติไทยต่อกระแส Upcycling การเพิ่มมูลค่าให้ขยะด้วยนวัตกรรมและการออกแบบกับดิฉัน พัชรมณฑน์ ตระกูลทิวากร นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษ ใน DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับศัพท์ใหม่มาแรงอย่างคำว่า Upcycling กันนะคะ ก็เป็นหนึ่งคำสำคัญที่กลายเป็นทั้งเครื่องมือและกลยุทธ์ด้านความยั่งยืนสำหรับนักออกแบบและผู้ประกอบการในช่วงเวลานี้ค่ะ ไม่ว่าเราจะไปถามคนช่วงอายุไหนนะคะ ที่ฉันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จักกับคำว่า recycle แน่นอนค่ะ ซึ่งคำว่า recycle นั้นนะคะ ก็คือการนำเอาของที่พวกเราไม่สามารถใช้ซ้ำได้แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าของชิ้นนั้นมันพังทลายหรือว่ามันหมดอายุการใช้งานนะคะ เรานำของนั้นกลับเข้าไปแปรรูปค่ะ แล้วก็นำวัตถุดิบนั้นกลับมาผลิตเป็นสินค้าขึ้นมาใหม่ เช่น การหลอมให้กลายเป็นวัตถุดิบใหม่นะคะ แต่ทั้งนี้กระบวนการนั้นๆก็อาจจะทำให้คุณภาพของของชิ้นนั้นน่ะลดลงได้ จึงนำมาสู่การพัฒนาแนวคิดใหม่อย่าง Upcycle ค่ะ Upcycle คือกระบวนการที่เน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุดค่ะ ด้วยการนำเศษวัสดุเหลือใช้ทั้งหลายมาพัฒนาให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพและก็มีมูลค่าสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะก็คือว่าต้องเป็นสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ทั้งกระบวนการออกแบบและกระบวนการผลิตนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือว่า Upcycle ต่างจาก Recycle เพราะคำว่า Re คือการนำกลับเข้ามาสู่วงจรนะคะ ส่วน Up ก็คือการเพิ่มมูลค่าให้กับวงจร ข้อแตกต่างตรงนี้จึงทำให้ Upcycle เป็นแนวคิดที่เปรียบเหมือนอนาคตของนักออกแบบในปัจจุบันเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้นะคะ จุดเด่นของ Upcycle ก็คือการดีไซน์ค่ะ ทั้งในด้านรูปแบบและก็เนื้อหา ซึ่งกระบวนการ Upcycle เนี่ยจะต้องไม่ใช้พลังงานหรือว่าทรัพยากรอื่นๆที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมเด็ดขาดเลยนะคะ ก็เหมือนที่บอกไปนะคะ คือในกระบวนการเนี่ยก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ไม่ใช่แค่ในมิติของการออกแบบเท่านั้นค่ะ สำหรับคำว่า Upcycle นะคะ คำนี้นะคะก็ยังเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจไปเต็มๆ เพราะว่าหนึ่งในหนทางในการปรับรูปแบบการทำธุรกิจแบบใช้แล้วทิ้งมาเป็นธุรกิจแบบหมุนเวียน นั่นก็คือจากเดิมที่เป็น linear นะคะ ก็คือ take make dispose เราจะปรับธุรกิจมาเป็นแบบเศรษฐกิจหมุนเวียนก็คือ circular economy คือโอกาสที่ธุรกิจหรือแบรนด์ต่างๆ จะได้แสดงให้ผู้บริโภคเห็นถึงความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีและสร้างจิตสำนึกแก่ผู้คนทั่วไปให้ตระหนักถึงการใช้แล้วทิ้งนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังสอดคล้องกับแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือว่า Sustainable Development ซึ่ง ยู เอ็น ก็จะพูดถึงเรื่อง เอส ดี จี นะคะ Sustainable Development Goals ที่จะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นในระยะยาวด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายระดับนานาชาติเลยนะคะ ค่ะ แล้วลองมาดูตัวอย่างนะคะในโลกนี้บ้าง ตัวอย่างของนักออกแบบจากออสเตรเลียนะคะ คือคุณ Patricia Urquiola ค่ะ กับผลงานศิลปะที่ติดตั้งที่ National Gallery of Victoria ในเมลเบิร์นค่ะ กับผลงานที่ชื่อ The Recycled Woolen Island ค่ะ ด้วยการนำเส้นใยผ้าทอมือที่เหลือจากการผลิตในโรงงานที่อินเดียเนี่ยมาผ่านแนวคิด Upcycle ทำให้เป็นผลงานที่นั่งรูปถุงเท้าขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นผลงานที่มีเป้าหมายเพื่อที่จะยกระดับแนวคิดเรื่องความสวยงามขึ้นจากขยะเหลือใช้นะคะ พร้อมกับเป็นผลงานที่เชิญชวนให้คนที่มาในแกลเลอรี่เนี่ยสามารถมานั่งหรือเล่นได้ตามใจชอบด้วยค่ะ อีกหนึ่งผลงานนะคะ Serif Zero ค่ะ โต๊ะกาแฟที่เกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ของ Studio Sodo Sopa ผลงานที่มีเป้าหมายเพื่อโปรโมทแนวคิดการ Upcycle และการเปลี่ยนวิธีการใช้กระดาษลังให้มีประโยชน์มากขึ้นค่ะ ก็เพราะว่ากระดาษลังเหล่านี้แหละค่ะ ที่เป็นแพ็กเกจห่อสินค้าหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อย่างทีวี ตู้เย็น แค่เพียงสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็มีขยะจากกระดาษแล้วก็กระดาษลังเหล่านี้มากถึง เก้าหมื่น ล้านตันต่อปีแล้ว ทางสตูดิโอจึงได้เปิดข้อมูลแบบ Open Source ให้แต่ละคนสามารถนำไปจัดการกับกระดาษลังที่มีให้เป็นโต๊ะกาแฟหรือว่าโต๊ะข้างในหลากหลายรูปแบบค่ะ ด้วยการพับตัดโค้ง ทำโครงสร้างรับน้ำหนัก เพื่อเป็นหนึ่งในวิธีการใช้ประโยชน์ของเสียให้เกิดมูลค่าใหม่ ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเองเนี่ยก็มีโครงการชื่อว่า Thai Style Solution นะคะ ที่พร้อมนำเสนอผลงานแล้วก็บริการด้านการออกแบบที่ร่วมตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาในระดับโลก พร้อมทั้งนำเสนอมุมมองใหม่ในเรื่องของความยั่งยืนด้วยค่ะ โดยในปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีผลงานเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เส้นใยผ้าจากนักออกแบบไทยที่สร้างสรรค์ขึ้นด้วยแนวคิด Upcycle แล้วก็ผลิตขึ้นด้วยทักษะฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นคุณสรัญอยู่คงดีนะคะ สัมผัสแกลเลอรี่ หรือว่า East Studio ค่ะ โดยจุดมุ่งหมายของโครงการนะคะ ก็คือเพื่อที่จะส่งเสริมและผลักดันขอบเขตของงานฝีมือดั้งเดิมสู่รูปแบบใหม่ ด้วยความเป็นไปได้ที่ทันสมัย เฉลิมฉลองให้กับเอกลักษณ์การออกแบบแบบไทย วัสดุที่ยั่งยืนและวัฒนธรรมที่ดีงามของเราค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ กับอีกหนึ่งโครงการอย่าง D-Mark Awards ในปีที่ผ่านมานะคะ ปี สองพั พันยี่สิบ จัดขึ้นภายใต้แนวคิดที่ชื่อว่า Circular Design Cycle of Life Design หมุนเวียนเปลี่ยนโลกค่ะ ตอบรับกับแนวคิดและก็แนวโน้มของทุกๆประเทศที่มองหาการพัฒนาอย่างยั่งยืน เช่นการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่เป็นวงจรไม่รู้จบ ซึ่งเป็นการลดการใช้ทรัพยากรใหม่ๆ แล้วก็ลดการทิ้งขยะไปพร้อมกันค่ะ ก็จากโครงการที่ดิฉันได้เล่าให้ฟังค่ะ ทำให้ค้นพบกับผลงานสร้างสรรค์จากนักออกแบบไทยมากมาย ซึ่งจะนำไอเดียของผลงานบางส่วนมาแชร์ให้คุณผู้ฟังฟังกันนะคะ ผลงานแรกนะคะ แจกันหินขัดจากวัสดุเหลือใช้ของโรงงาน โดยแบรนด์ธันวาค่ะ แจกันและก็ของตกแต่งสำหรับวางของใช้ต่างๆ ที่มีดีไซน์เป็นลวดลายหินขัดค่ะ ผลิตขึ้นจากกระดาษ ขี้เลื่อย แล้วก็หลอดด้ายพลาสติก ที่เป็นวัตถุดิบเหลือทิ้งจากโรงงาน เอามาผ่านกระบวนการบดอัด แล้วก็ขึ้นรูปเป็นผลงานชิ้นใหม่ที่พร้อมใช้งานนะคะ สำหรับผลงานที่สอง Glisten Pillow โดย Glisten ค่ะ เป็นหมอนอิงสีเข้มหน้าหนุนนะคะ ที่ดูเหมือนผลิตจากเนื้อผ้าทั่วไป แต่ที่จริงแล้วหมอนอิงใบนี้ค่ะ ผลิตขึ้นจากของที่ถูกทิ้งเป็นจำนวนมากทุกปีอย่างฟิล์มพลาสติก พี วี ซี นะคะ ที่เอาไว้ใช้เคลือบพื้นผิวรถยนต์ค่ะ นำมาเปลี่ยนสภาพใหม่ด้วยกระบวนการผลิตงานหัตถกรรมพื้นบ้าน จนได้เป็นผลลัพธ์หมอนอิงสุดหรูใบนี้นี่แหละค่ะ และผลงานที่สามค่ะ ถุงยางรักโลกโดย Rubber Idea เป็นกระเป๋าสะพาย texture แบบยางสีพาสเทลน่าใช้น่ารักมากเลยนะคะ ผลิตขึ้นจากเศษถุงมือยางในอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่ขยะปนเปื้อนนะคะ ด้วยคุณสมบัติการมีความยืดหยุ่นสูงสะอาดเนี่ย Rubber Idea ก็เลยนำกลับมาผลิตเป็นสินค้าใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากย่ามทางภาคเหนือ และก็ย่ามของพระภิกษุสงฆ์ค่ะ จากไอเดียที่นำเสนอไปในวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือต่างประเทศนะคะ ดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าจะเป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆ ให้กับนักออกแบบหรือว่าผู้ประกอบการสร้างสรรค์ได้นำแนวคิดการ upcycle เนี้ยไปลองปรับใช้เพื่อที่จะพัฒนาสินค้าหรือว่าบริการในรูปแบบของตัวเองกันดูค่ะ สำหรับ อี พี นี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามประเด็นน่าสนใจในเรื่องงานออกแบบ นวัตกรรมและธุรกิจได้ในพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ซึ่งสามารถรับฟังได้ หก ช่องทางด้วยกันนะคะ ทั้ง SoundCloud Spotify Anchor Apple Podcast Google Podcast แล้วก็ทาง YouTube ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันพัชรมณฑน์ ตระกูลทิวากร นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ